ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่านักวิจัยจากออกฟอร์ดเพิ่งยืนยันในสิ่งที่เราหลาย ๆ คนนั้นรู้สึกกลัวอยู่ นั่นก็คือโลกอินเทอร์เน็ตกำลังจะตายลงอย่างช้า ๆ นี่คือประโยคที่เปิดจากโพสต์โพสต์หนึ่งโดยอ้างอิงจากกราฟนี้ โดยกราฟนี้มันแสดงให้เห็นว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์เลย ที่ข่าวสารต่าง ๆ มันถูกเขียนขึ้นโดย เอ ไอ และเป็นจำนวนที่มากกว่ามนุษย์เขียนขึ้นมาด้วยซ้ำ โดยเมื่อ ห้า ปีก่อนอัตราของมนุษย์จริง ๆ ที่เขียนข่าวนั้นแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ ChatGPT เปิดตัวขึ้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในฐานะของคนที่อยู่ในวงการเล่าข่าวหรือคอนเทนต์ต่างๆ ผมขอบอกเลยว่าผมแทบจะช็อก โดยเฉพาะเมื่อโพสต์นั้นยังบอกอีกว่าในปีหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคอนเทนต์จะมาจาก เอ ไอ แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือประโยคที่ว่าวิกฤตที่แท้จริงคือการล่มสลายของโมเดล เอ ไอ เพราะในปัจจุบัน เอ ไอ มันถูกฝึกด้วย Data ข้อมูลที่มาจาก เอ ไอ อีกทีหนึ่ง นั่นทำให้คุณภาพค่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆ มันเปรียบเสมือนกับการถ่ายเอกสารซ้ำๆ ภาพจะจางลง และคุณภาพจะหายไปเรื่อยๆ แนวคิดใหม่ๆจะหายไป และทุกอย่างจะซ้ำซากเหมือนเดิมกันไปหมด และสิ่งนี้มันฟังดูเหมือนทฤษฎี Dead Internet แบบเต็มตัวเลยเนาะ หลังจากที่ผมได้เห็นข้อมูลนี้ ผมจึงหาข้อมูลต่อและพบว่าจริงๆ แล้วแหล่งข้อมูลนี้มันไม่ได้มาจาก Oxford แต่มันมาจากบริษัท เอส อี โอ แห่งหนึ่ง ที่ใช้ เอ ไอ ตรวจจับบทความที่ถูกเขียนขึ้นโดย เอ ไอ อีกทีหนึ่ง โดยในวิธีการของ เอ ไอ ยังถูกระบุไว้ว่าการตรวจจับของ เอ ไอ นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ หรือที่เรียกง่ายๆว่ามันไม่แม่นยำ ซึ่งนั่นทำให้ผมตั้งคำถามว่าจริงๆ แล้วกราฟนี้มันเชื่อถือได้หรือเปล่า แต่สมมติว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง สิ่งที่บทความนั้นไม่ได้พูดถึงเลยนั่นก็คือจำนวนผู้ที่อ่านมัน เพราะว่าถ้าหากไม่มีคนที่อ่านบทความที่ถูกเขียนขึ้นโดย เอ ไอ มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย แล้ววิกฤตของโมเดล Collapse ที่หลายๆ คนพูดถึงล่ะ ถ้าหาก เอ ไอ ถูกฝึกโดย เอ ไอ อะไรจะเกิดขึ้น โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอ ไอ ที่เคยทำงานกับ Meta Uber Amazon Apple และ Microsoft พวกเขาบอกว่าโมเดล Collapse นี้มันไม่ใช่ปัญหาจริงๆ พร้อมกับยกเหตุผลทางด้านงานวิจัยมา support แต่บทความในโพสต์นั้นยังมีเรื่องที่น่าสงสัยเต็มไปหมด แล้วสุดท้ายผมก็ลองหาข้อมูลดูว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนโพสต์นี้ขึ้นมา แล้วสิ่งที่ผมเจอมันไม่ใช่ใครเลย แต่มันคือ เอ ไอ อีกทีหนึ่ง มันคือ เอ ไอ ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความกลัวให้กับมนุษย์ในเรื่องของ เอ ไอ อีกทีหนึ่ง มันฟังดูเหมือนน่าเหลือเชื่อเลยใช่ไหมครับ และเวลาที่เราบอกว่าเราถูกรถชน เรามักจะโทษคนขับไม่ใช่รถใช่ไหมครับ นั่นก็เหมือนกัน เพราะ เอ ไอ มันไม่ได้ทำลายอนาคตของเรา แต่เป็นมนุษย์เองนี่แหละที่สร้าง เอ ไอ ขึ้นมา